สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีมีบอนสีมาแบ่งปันนะครับเนาะเดี๋ยวไปชมกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มเลยนะครับมากันเลยครับผมชุดแรกนะครับจะเป็นมัคควานนะครับ นี่ครับบอนสีมัคควานนะครับ ต้นละ100 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทนะครับเพื่อนๆพี่ๆมัคควานมีอยู่4ต้นนะครับ ต้นละ100 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทนะครับเมาๆนะครับอันนี้เป็น มัคควานป้ายสวยๆเลยนะครับ มีอยู่4ต้นนะครับชุดแรกก็เป็นมัคควานนะครับ ต่อไปเป็นหลวงราชเสน่หานะครับต้นนี้ก็อยู่ที่60 บาทนะครับ หลวงราชเสน่หานะครับมี2ต้นนะครับเนาะ ต้นละ60 บาทนะครับค่าส่งเหมา50 บาทนะครับ ต่อไปเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ต้นนี้เปลอะๆเลยนะครับเป็นใบกลมนะครับโตแล้วแข็งแรงนะครับ ลูกไม้ใบกลม เปลอะๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆต้นนี้เอาไป190 บาทนะครับค่าส่งเหมา50 บาทนะครับ ต่อไปเป็นลูกไม้ต้นนี้นะครับลูกไม้ ออกดำๆแดงๆนะครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับเนาะดำแดงนะครับสวยนะครับดูครับ ดูใบเขาจะสวยมากนะครับ ต้นนี้แปลกนะครับต้นนี้ก็190 บาทนะครับ ต่อไปเป็นชายชนนะครับชายชนคือต้นนี้คือป้ายแดงมาแล้วนะครับก็ ยังไม่ออกหลอดใหม่นะครับแต่หลอดใหม่ออกมาแดงแน่นอนนะครับต้นนี้อยู่ที่100 บาทนะครับ ชายชนครับสวยๆครับ ต่อไปเป็นลูกไม้นี่ครับลูกไม้เดยไก่ <laughs> ลูกไม้เดยไก่นะครับเห็นไหมตรงแข้งเขาจะมีเหมือนเดยไก่นะครับเนาะไม่รู้จักชื่อนะครับก็ แดงๆเขียวๆนะครับต้นนี้อยู่ที่150 บาทครับ ต่อไปเป็นบอนสีชื่อว่านางวิชุดานะครับดูป้ายครับป้ายชื่อนางวิชุดานะครับ นี่ครับต้นนี้ก็จะเป็นบอนป้ายนะครับโตมาเป็นกัดสีชมพูนะครับนางวิชุดามีอยู่2ต้นนะครับ ต้นละ150 บาทนะครับนางวิชุดานะครับ สนใจก็ ทักไลน์มาหาได้นะครับ ชุดสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นนพเก้านะครับมี2ต้นนะครับนพเก้า นี่ครับนพเก้าป้ายสวยครับผมป้ายเหลืองป้ายชมพูนะครับต้นนี้ นพเก้าอยู่ที่ต้นละ 250 บาทนะครับ250 บาทนพเก้าครับมีอยู่2ต้นนะครับสวยๆเลย ค่าส่งเหมา50 บาทนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับเอาละครับสำหรับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็มีไม้มาแบ่งปันแค่นี้นะครับอาจจะดูเป็นหลักการหน่อยนะครับในการขาย <laughs> วันนี้ก็จะลองขายแบบนี้ดูนะครับขายเป็นแบบชุดๆไปเลยเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับเอาละครับสนใจบอนสีก็ทักไลน์ทัก Facebook นะครับทางเพจเบิดชัยบอนสีแล้วก็ทักไลน์เบิดชัยมาได้เลยครับวันนี้เบิดชัยบอนสีมีแบ่งปันแค่นี้นะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ